สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง
มาต่อที่เรื่องนี้ดีกว่า เป็นเรื่องทุกข์ใจจริงๆของคนที่แบบทำสินค้าที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ เพราะว่าถูกละเมิดบ่อยเหลือเกินนะคะ เมื่อวานนี้เขามีการรณรงค์ค่ะ ต่อต้านการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา โดยเฉพาะอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ที่โดนกันมากเลยนะคะ ที่ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำ กิจกรรมครั้งนี้ค่ะเขาใช้ชื่อว่าโครงการชุมชนต้นคิดต่อต้านการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา จัดโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ กรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย ศิลปินจากค่ายแกรมมี่ แล้วก็ศูนย์การค้าพันทิพย์พลาซ่านะคะ ไฮไลท์สำคัญของการจัดงานนี้ค่ะ ก็คือต้องการวอนผู้ประกอบการในแวดวงการค้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ร่วมกันแก้ไขปัญหาการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาตามห้าง ไอทีนะคะ โดยชูห้างพันทิพย์พลาซ่าเนี่ยเป็นผู้ประกอบการตัวอย่าง ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ มีสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จำนวนมาก เป็นที่รู้จักกันดีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วย จำได้ไหมคะพี่เสกเคยบอกว่าไม่อยากไปพันทิพย์
เออ
<laughs> และข้อในงานนะคะยังมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณนะคะ ให้แก่บริษัทต้นแบบด้วยที่ด้านการต่อต้านละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานะคะ สาเหตุสำคัญของการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ส่วนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมก็คือมาจากที่ผู้ซื้อเนี่ยต้องการซอฟต์แวร์ราคาถูก แต่จริงๆก็อาจจะเสี่ยงต่อไวรัสนะคะ ขณะที่ผู้ขายก็นำซอฟต์แวร์โปรแกรมเถื่อนเนี่ยมาประกอบเครื่องจำหน่ายก็ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคด้วย
หนึ่งในทางแก้ปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์นะครับ ทางผู้บริหารห้างพันทิปเนี่ยก็บอกว่าจะดำเนินการยับยั้งการจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพวกซอฟต์แวร์ เพลง แล้วก็ภาพยนตร์ เพื่อเตรียมความพร้อมในการประกาศเจตนารมณ์เป็นศูนย์การค้าปลอดสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งทางตำรวจเนี่ยก็ได้ใช้ความพยายามเรื่อยมานะครับที่จะลดอัตราการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ที่มาพร้อมกับการค้าปลีกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ โดยเฉพาะในศูนย์การค้าด้าน ไอ ที โดยขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการศูนย์การค้าให้ช่วยกันสอดส่องดูแล แล้วก็แจ้งเตือนผู้เช่าให้งดเว้นการจำหน่ายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ โดยถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบในฐานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ให้เช่านะครับ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการชุมชนต้นคิดต่อต้านการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาครับ ซึ่งจากการสำรวจเร็วๆนี้นะครับ พบว่ามีร้านค้าเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็อุปกรณ์อยู่ประมาณ หนึ่ พันสองร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับ โดย สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ร้านค้าเนี่ยตั้งอยู่ในกรุงเทพและจังหวัดใหญ่ๆ แล้วก็มียอดขายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ ของยอดขายนะครับ โดยรวมในแต่ละปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่ตำรวจจะจับตามองเป็นพิเศษฮะ
ค่ะ แล้วก็เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะคะ จากท่านพันตำรวจเอกชัยณรงค์เจริญชัยนาวค่ะ รองผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ และคุณสมพรมณีรัตนกุลนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทยได้กล่าวถึงงานนี้กันค่ะ
เพราะเราทำความเข้าใจว่าเราจะไม่มาพันทิปไม่ได้ เพราะว่ามีของละเมิดเลยไม่มา มาต้องจับอย่างเดียว มันแก้ปัญหาไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเรามารณรงค์ เรามาสร้างความเข้าใจคุยเน้นไปที่เจ้าของผู้ผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ว่า เราจะทำอย่างไรให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้ของแท้มาพร้อมเครื่อง แต่เวลาคนขายเนี่ยไปเอาซอฟต์แวร์ก๊อปปี้ให้เขา อย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภค เราก็รณรงค์ให้เขาเนี่ยเอาของแท้ใส่เข้าไป ส่วนประเด็นพันทิปเนี่ยเราขอความร่วมมือเนื่องจากว่าต่างประเทศเนี่ยเอาไปโจมตีว่ามันมีพื้นที่ที่มีละเมิดมาก ในขณะนี้เนี่ยเราก็มาประชาสัมพันธ์ออกทาง กลางห้างเลยเพื่อให้ผู้ขายเนี่ยได้รู้ว่า ปีห้าเจ็ดนะทางห้างพันทิปสัญญาเราแล้วว่าจะไม่มีของละเมิด ดังนี้เนี่ยใครที่ปรับตัวได้เลิกขายของละเมิด หาสินค้าอื่นมาวางขาย ดูลักษณะของ เอ่อเขาเรียกอะไรลักษณะของ image ของห้าง ก็จะทำให้ตัวเองไปได้
ที่เราได้มาเดินดูที่พันทิปเนี่ยจะเห็นว่าการละเมิดซอฟต์แวร์ที่ขายแบบละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยน้อยลงไปเยอะ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยปรับทัศนคติให้มาคิดว่าการซื้อซอฟต์แวร์ที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ ผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ที่พัฒนาซอฟต์แวร์มาเพื่อจำหน่ายเนี่ยก็มีความหวังว่าอยากจะมีรายได้เข้ามาเพื่อจะนำมาพัฒนาต่อยอดให้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้น แต่เมื่อเราซื้อซอฟต์แวร์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยรายได้ไปอยู่ที่ผู้ขายที่ละเมิดลิขสิทธิ์ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยก็จะหมดกำลังใจหรือแม้กระทั่งทุนทรัพย์ในการที่จะมาทำซอฟต์แวร์ให้มีคุณภาพดีขึ้น
ส่วนโทษนะคะของการละเมิดลิขสิทธิ์โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายหรือว่าการถือครองเพื่อขายหรือการนำเสนอขายโปรแกรมเหล่านั้น มีโทษจำคุกนะคุณผู้ชมไม่เกิน สี่ ปี หรือว่าปรับไม่เกิน แปดแสน บาทค่ะ และศาลเนี่ยก็อาจจะมีคำสั่งให้ปิดกิจการอีกด้วยนี่ นะคะก็เป็นข่าวดีเนาะที่พันทิปตอนนี้น้อยลงแล้วนะคะแล้วก็หลาย
ครับ อืม
ๆที่ด้วย
ใช่ ครับ นอกจากซอฟต์แวร์ก็ยังมีเพลงมีภาพยนตร์ด้วย
ใช่ อืม
นะครับ
คุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าวสิบโมง